เอาเราด้วย แล้วไปโรงเรียนด้วย
ยังลบไม่เอาค่ะ
อันนี้ไปด้วย
ไปไม่ได้ค่ะ ครูยังไม่ให้ใช้นะคะ หนูจะเอาอะไร เอานี้เอานี้แล้วเอาอะไรอีกคะ เอาสีเอาสีระบายไหม
สี
โอเค
ไหน
อยู่นี่ ไป โอเคไป เดินค่ะ ถามแม่ค้าเท่าไหร่คะโอ้ยชน
แม่จ้า
ไปดังๆไปนี้มางี้ค่ะ
แม่จ้า
ถามแม่ค้าค่ะ
ริมโน้นริมโน้น อ่า
จ้า
อันนี้ค่ะ
ไอครีม
ก็ก็ได้มาปลาไม่เอาแล้วนั่นน่ะปลาอิ่มแล้ว
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะอ่า หัวเราะ สีดีนะ
ไปค่ะเดินค่ะ เดินไปค่ะ จะเอาอะไรอีก ไปไป จะเอาอะไรอีก จะเอาอะไรคะ จะเอาอะไรคะ
ไปไม่เห็นสายตาอ่ะ
เอาโบไหมคะ
อันหนึ่งนะ
โบเอาไหมคะเนี่ยเอาไหมคะโบ เอาไหมคะเนี่ย
ร้อยสามสิบบาท
สีแดงด้วย
เอาสีเอาสีแดงเหรอสีนี้เหรอสีชมพูดีกว่าเนาะจะสวยนะเอาให้ เอาดูสีชมพูเหรอคะ
สีเหลืองสตรอเบอรี่
เอาใส่ถุงเลยค่ะ
แบบที่เป็นยางไหม
เอาใส่ถุงไว้เลย
เป็นธรรมดาเหรอ
อันเดียวค่ะอันเดียวค่ะลูก อันเดียวค่ะ
เนี่ยเนี่ย อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
สตรอเบอรี่ตกใจซื้อมานะ
ริมโน้นริมโน้น
ไปเดินค่ะได้ของแล้วเดินนะคะ
อยู่ได้ถัง
ค่ะ โอเค
ฝุ่นเดี๋ยวฝุ่นเกาะ
ชอบกินแตงโมนี่ล่ะ
ถามกันลูกเท่าไหร่โลละ
แตงโม
แตงโมเด็กจับแตงโม
โลละยี่สิบ
เอานี่ให้ป้าลูก
โอเค ถามที่ถามตาที่เท่าไหร่
ตาใจ
โอเค ไป ไป เดิน
หายหลัง หายหลัง
ป้าซื้อเนี่ยวิ่งกับส้มได้เหรอเดี๋ยว
เรียกรักรักรักกันรักกัน
รักกันรักกัน ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวออกมาก่อนแล้วลูกนะ เดี๋ยวซื้อ แล้วกินอะไร แล้วกินอะไร แล้วเอาอะไรคะ แล้วเอาอะไรคะ เอาค่ะ
สีฟ้า
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอาสีเขียวสีแดงสีส้ม
อันนี้ก็ได้เลย
สีแดงสีเขียวสีส้ม
สามห้าครับ
เดี๋ยวไปแล้ว
เอาอีก
อันนี้อะไรคะ
อันนู้น อันนี้
สวัสดีครับส้มเหรอครับ
อันนู้น
พระไม่อยู่กับพระบริจาคของวะ
ปลาหมึกด้วย
เออพรุ่งนี้พระไม่มี
นะ
จ้ะ
หนูกินปลาหมึกด้วย
มีแล้วค่ะไหน โอเค แค่นี้นะคะ
ฮะ
ต่อย
พี่เอาหกไหมหกแถมหนึ่งจ้ะ
อันนี้แม่
อันไหนคะ
เจ็ดชิ้นสามสิบบาทนะคะ
เร็วเฮ้ย อันนี้ด้วยสีชมพูด้วย
พี่แถมอันนึง
เอาอะไรก็ได้ค่ะ
เอาสีชมพูด้วย
ถามแม่ค้าก่อนเท่าไหร่คะ
แม่ค้า
เท่าไหร่คะถามด้วย
อะไร คะ
เอาวิ่งไปเปล่าๆไม่ได้เลย เราไป เหลือ ถามนี้ออยตังค์อะไรเนี่ยเนี่ย นี่
เขาว่าหกร้อยเหรอ
ไปค่ะ เดินค่ะ
ไม่ เอา
เดินเดินค่ะ เดินถือค่ะ ถือไปเลยค่ะ เดินค่ะ เดินเดินออกหน้าแม่เลย
ต่อตันใช่ไหม
อย่างนั้นจะกินอะไรจะกินอะไรเอาเลย เอานี้ไหมเอานี้ไหม เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะ
แม่
เอ๊ะ
ชื่ออะไร
ไหน
อยากจะเกณฑ์ในเรื่อย
เกงในเอาไหม นี่เอานี้ป่ะเอานี้ป่ะเอานี้ป่ะ
ฮะ
เอานี้ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยเอาไหม เอาไหมคะ หนูจะเอาอะไร
ผู้นั้นคนแท้จริง
ใส่อันนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
อันนี้ของคนไหนเนี่ย
โอเคนะ
เด้งเลยเด้งเลยเด้งเลย
คนโต ซื้อขนมค่ะ
เด้อคนสวยแบบนี้เด้อ เดี๋ยวให้
ถาม
น้องผู้ชายก่อนน้องผู้ชายสั่งไว้นานแล้ว
อ้าว
น้องหนู
ครับ อันนี้ของคนไหน
เอาสตรอเบอรี่นะคะ
จับ
ของลูกสาวเหรอ
ไปที่
เออนะ ของลูกสาวใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้ะ
อย่าได้รำคาญ ผู้นั้น ผู้เอง
พี่รักกินอะไรพี่รักกินอะไร
น้อยนี่นะคนคนเน่าจะโดนแล้ว
จับ
เหรอ กินเคฟเหรอ
มันมีเจ้า
โอเคค่ะ ยืนอยู่เฉยนี่กระทะกระทะ
เดี๋ยวที่ล็อกไปล็อกไปจะได้แล้วนะว่า
โอเค เอาตังค์ให้พ่อค้านี่พี่รักคะ
เดี๋ยวมียูสัง
เอาตังค์ให้พ่อค้า
ของพี่ว่า
ถือไว้ก่อนถือเดี๋ยวค่อยให้ ถือไว้ก่อนนะคะจะกิน
ไอ้ ของคนไหนเนี่ยของคนโตหรือคนเล็กคนกลาง
คนโต
โต อันนี้ที่พ่อเขาอยู่ทางวังยางนั่นเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ที่ไหน จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตาม
พ่อค้าจ้ะเอาคุยกับพ่อค้า
ครับ
คุยกันเลยนะคะ
ยายอยู่บ้านไหมยายเกี้ยงอยู่บ้านไหม
ยายเกี้ยงอยู่บ้านจ้ะ
เลี้ยงควายใช่ไหมยายเกี้ยงตายเห็นเอาควายมาเลี้ยงอยู่เหรอ ขยันจังเลยยายเกี้ยงเนี่ยชอบเลี้ยงควาย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้
ของพี่เขาก่อน
เออทีนี้ของหนูแผ่นนี้จ่ายจ่ายเอาตังค์ทอนไว้ก่อนเอาตังค์ทอนไว้ก่อนอืมอ่ะ ให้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 
เหนื่อยเหรอ โอเค